เด็กๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เอาเว้ยเอา
โอ้โหเบียร์ซ้าย
โอ้โหแม่งชนข้างหลังอีก
เอ้ยเอ้ย
นี่นี่
เริ่มแล้ว
อ่า
เกมอะไรอ่ะ
เอ็ก
เริ่มแล้ว
เอ็กไซไบพี่เนี่ย
Excitebike
ชื่อเขียนอยู่
จักรยานใช่ไหมไบค์
มอไซค์
อ๋อบา
bicycle เปล่า
นักซิ่งสิ่งนักซิ่งพี่ชื่อภาษาไทย
เอาซิ่งนักซิ่ง
อยากรู้เปล่าว่าซิ่งไง
ปีหนึ่งเก้าแปดสี่ไปเบียร์
ไปดิ เดี๋ยวรอช้าอ่าสนามแรกก่อนเลย
เอามันมีอ๋อมันมีหลายสนามเหรอ
ใช่มีในสนามเนี่ยรูปแบบเกมน่าคิดถึงปะ
ออกแนวออกออกแนวกลางปีเลยอะ
อ๋อ ไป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 
เกมที่น่าคิดถึง
แซงดิ
ความร้อนขึ้นความร้อน
วิ่งนานไม่ได้
อันไหนคือความร้อนพี่
เนี่ย temp temp
อ๋อ
อยู่ด้านล่างตรงกลาง
คือห้ามเร่งห้ามเร่งเยอะเหรอเนี่ย
เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
เฮ้ย
overheat overheat เอาเว้ยเอา
โอ้โหเบียร์
โอ้โหแม่งชนข้างหลังอีกแล้ว
กว่าจะวิ่งกลับมา
จะวิ่งย่างไกล
เขาแซงหมดแล้ว
หน้าขมำอย่างนั้นทำไมคอไม่หักสักทีวะ
วิ่งวีอย่าไปวิ่งในกอง
เอาเว้ยเอาเว้ย
เนี่ย เออ
เอาเว้ยอื้อหือ
ไอ้เหี้ยนี้กูไม่ได้ชนมันนะมันชนกู
แม่งพีชีพว่ะพี่
อืมอย่างเงี้ย
ไม่หลบมันนะ
เออลบลบ
หลบ
น่า
โอ
แล้ว
แน่แน่แน่จะไปเอาคืนเขา
้ จะชนะไหมเนี่ย
ใจมันรัก
เอาคืนอ่ะไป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 
เอาไป
เออ
โดดไกลๆเลยให้สุดไปเลย
เอ้ยเอ้ยลบลบโอ้โหลบยากเออ
นี่
เพื่อนนักสู้หน่อย
ไปเว้ยได้อยู่
อืมใจ
นั่นแหละ
ได้อยู่
มันรักใจมันรัก
นั่นแหละ เออซ้ายดิซ้ายขับซ้าย
ซ้ายผ่านตลอดอะ
เออ ขวา
ไป
เฮ้ยโซฟาแม่งเครื่องแรงว่ะ
เออ
อือหือ
โอ้โห มึงแบบวาง
เราต้องอัปเกรดเครื่องยนต์เราอ่ะ
control หน่อย อัพได้ด้วย
ไม่รู้อ่ะก็ต้องอัพให้มันเป็นสีฟ้าไงเราจะได้เครื่องแรงบ้าง
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยไป
นี่ไง
สวยไปอีก
เอ
เอ้ยเอาเว้ย
อนั่นแหละแซงแซงให้หมดแซงให้หมด
แสงแม่งหมดแล้ว เอาเว้ย
เออ
เอาเว้ย
นี่กูยอมวิ่งยากก่อน
ลบ
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนแม่ง
อ๋อเดี๋ยวชนเหรอ
อ๋อ
เออ
นี่ไงยกล้อ
น่าจะอยู่ประมาณที่สองที่สาม
นี่
น่า
ยังติดแรงอยู่อะ
Great job!
นี่ไงแต้มแล้ว
Congratulations!
แต้มไปเรื่อยๆ
แต้มสนามมานะ
เอา best time แล้วเอา
ไม่ยากนะสำหรับการเล่นครั้งแรกครั้งที่สอง มาแล้ว
อันนี้สนามใหม่ใช่ไหมเนี่ย
สนามใหม่ครับสนามใหม่
เออขวา
โอ้โหนั่นมันวิ่งไว้เออเฮ้ยื
เอ้ยอ อ
ปาดหน้าเขาด้วยแน่นอน
ของจริง ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปเออ
เอาเว้ย เอาเว้ยแซงแล้ว
เออลบ
อืมอืม
โยกโยก
ระวังไอ้ม่วงไว้สวย ไป
กดมอบเลยดิ
เฮ้ยไม่มีหมอบ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยงามเอ้ยโอ้เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
โอ้ยที่หนึ่งไม่ไปไหนได้
เฮ้ยซ้ายเออลบ ลบ
เออหือ
เฮ้ยผิวเฉยเลยว่ะตานี้
เออ
โย เจ็บมาเยอะ
เอาเว้ยเอ้ย
โอ
เอ้ย้
โอ
ยเหี้ยเอ้ยแม่งโดนไอ้ที่นี่
้ย ดีไซน์โล่งๆ
โอ้วิ่งไกลเลยนะแมตช์นี้
ชนตากล้องด้วยไอ้สัตว์
ไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าไม่ล้มอีกเลยก็ที่หนึ่งแน่นอน
พอได้ไหมพี่
พอได้ที่หนึ่งแน่นอน
ได้อยู่นะ อะไรเงี้ย
ต้องไม่ล้มอีกเลยนะ
ไง โอ้ปาด ปาดปาด
โอ้โหแม่งโดดไกลยังวะ
โอ้โห
สวยเอาโดดได้นี่วะ
เออ เออ
โอ้ย
ไป ซ้ายเออซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียว ไป
กลัวล้มอย่างเดียวสวย
ลบ จังหวะโยก
เออ
นึกว่าอยู่ในกรุงเทพ
เฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ยที่หนึ่งที่สองวะ
อืม
ที่
เย้
เอโด
หนึ่ง
ที่หนึ่ง
นี่ขนาดลมนะเนี่ย
New record ด้วย
อ๋อ
อืม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
โหด่านนี้คว้ามาเลย
เวียนหัวเลยกู
ไปดิไปดิ
โอ้โหมันรู้มาก
อย่าไปดมตูดมันดิ
เออแต่ด่านนี้ยากว่ะ
เนี่ย ลงลง ไปไปไป
อึ๊บสวย
เออสวย โดด
สวย เอาเว้ยเอ้ยเลยเอ้ยสวย
เฮ้ยเลยเลย
หืม
โอ้
เฮ้ย
ความร้อนขึ้นความร้อนขึ้นดังตืดอ่ะ
เอ้ยเราปล่อยไปปล่อยไปปล่อยความร้อนเราขึ้น เออนี่เป็นไงพี่
สวย
สเต็ปยกกระชับคนว่ะ
นี่ นี่มีโยกหลบเป็นไง
เฮ้ย นี่ไง
อืมขวางหน้ามัน
พีชีพตายคู่ ไป ไป
เอาเว้ยเอาเว้ยมีสิทธิ์ที่หนึ่งเว้ย
ได้ไหม
มีสิทธิ์
ลงลงไปยิงหลังวะเออโอ้ย
เออหือสวย
ของดี
เพิ่งล้มไปครั้งสองครั้งเองมั้ง
ไปไป แซงมันดิ เออนั่นอะไร
โอ้
โอ้แม่งยังมาตัดหน้ากูอีก
โอ้โห เนี่ยไปหามัน
เอากูไปหามันเหรอ
เออ
เออ
นี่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 
มีสิทธิ์มีสิทธิ์อยู่ติดอันดับแน่นอน นี
เฮ้ย
่
ลมก็ยังที่หนึ่งนะ
นี่
ล้มบ่อยก็ยังที่หนึ่งนะ easy มากเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าฝีมือช่วยหรือโชคช่วยนะ
ไหนมึงไอ้เกมนี่ที่หนึ่งเลย
โหเล่นยากเลยนี้
ปาดมันดีโอ้โห
อย่าปาด
เดี๋ยวปาด
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอ้ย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 
เอาเว้ย สวยงามอืมอืมแน่นอนไม่มีล้ม
ซ้ายซ้ายเทอร์โบ
เก่ง
เอ้ยไป ไอ้นั่นไปวิ่งในน้ำไปน่ะ
อืม
ลงไปวิ่งในนาเฉยสวย
เอ้ย
อือหือ นี่
ยก
นี่ มียกจังหวะสุดท้าย
โอ้ย มันขับได้แล้วพี่
เอ้ยแม่งเนียนเซียนแล้ว
เฮ้ย
นี่ เอ้ยความร้อน
อืม
ไม่ดีเลยอ่ะเราเมื่อกี้
เอ้ยเล่นกันไป
เอาเว้ย
ช่วยเหลือเขา
ซ้าย เออ
นี่นี่ดูคนเรา
เอ้ย โอ้โห
นี่ดูเลยนะ
เออ
ความมั่นใจมาความมั่นใจมา
อย่างนี้ชีวิตจริงผมด่าได้ได้ ปาดเออเออ
อ่า เอ้ยนี่เป็นไง
โอ้โหทำดีๆดิเบียร์กฎจราจรอ่ะ
นี่ดูเป็นไง
โอ้
อืมหืมมา
นี่คนดังทำไม
นี่นะ
โอ้ยเย้ยไปชนเขา
นี่อ่ะทำคนอื่นเขาเยอะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอ้ยเอ้ย
เอาเอาเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
นี่เป็นไง
นี่อ่ะ
ไอ้เย้ยกดปุ่มผิด
ขับ ขับตามทัน
โอ้
เอาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
อืม
โดนเขาชนอีกแล้วอ่ะ
เนี่ย ทำเขาไปเยอะ
จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วอ่ะ
โอดแล้ว
โอ้โหโดนแซงหน้าเลยอ่ะ
อันนี้ไม่น่าติดอันดับ
โอ
นั่นไง
โอ้โหนี่ก็ทำเขาไปเยอะอะ
้ เมื่อกี้โดนเขาแกล้งไง เอ้า
เอานี้หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยแต่ถือว่า
ตกอันดับอ่ะ
เออ
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
หนุกหนุกดีหนุกดี
แค่แบบว่าประมาณว่าสนามไม่คุ้นเคยเว้ยมันอันดับเลยตก
<laughs> ไม่พี่ขับคนตีนนี่ ขับดีๆชนะแล้ว
มันคือการเล่นเพื่อความสนุกสนานเลยเออแต่เมื่อกี้ถ้ามึงวิ่งเฉยๆเข้าเส้นชัยมันมีอะไรสนุกใช่ไหม
อ๋อ เออ
เออมันส่วนตัวส่วนตัวไอ้เหี้ยเบรก
เออเออ
อ๋อ
ให้เขาชนนะสัส
สักหน่อย
เด็กๆเด็กๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะอย่าไปทำแบบนี้ตามท้องถนนนะครับ เดี๋ยวซวย